สวัสดีครับ DT Hunter ครับ ปี สอง episode ที่ ยี่สิบสี่ แล้วครับ episode ที่แล้วต้อง คือเนื่องจากรถมันสะเทือนมากนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอาภาพใส่ลงไปเยอะมากนะครับ ก็คราวนี้จอดนิ่งๆแล้วนะครับ <laughs> ไม่ ไม่นั่นละนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะปรับพื้นที่ใหม่นะครับ อาจจะ ต้องจัด พื้นที่เนี่ยอาจจะ ทำคลิปในห้องหรือในที่อื่นนะครับ เพราะว่า ในรถนี่ ไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่ไหวตรงที่ว่ามันสะเทือนนะครับ เอาละเรามา ต่อกันนะครับ ในเรื่องของ บี แอล ไอ นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยที่พูดเอาไว้เนี่ยผมยกตัวอย่างให้เห็นถึง concept ของ บี แอล ไอ หรือบุญนาค Law of Infinity Energy นะครับนะกฎ ของการสร้างพลังงานพิโมกข์ นะครับนะ โอเค บี แอล ไอ เนี่ย ผมเคยพูดไปละทฤษฎีของมันก็คือ ถ้าเราสามารถที่จะผลิตไฟฟ้ากระแสตรง ถ้าเราสามารถผลิตไฟฟ้ากระแสตรง เข้าสู่แหล่งกักเก็บพลังงานก็คือแบตเตอรี่ถูกไหมนะมาชาร์จใส่แบตเตอรี่ ได้ทันกับการใช้งานของมัน ได้ทันกับการใช้งานของมัน ชาร์จทันกับการใช้ นะครับ สิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือเราจะสามารถใช้พลังงานได้ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งอันนี้มันเป็น ทฤษฎีง่ายๆ นะครับ เหมือนกับกฎข้อที่ศูนย์ของเทอร์โมไดนามิกส์ที่บอกว่าวัตถุ A มีอุณหภูมิเท่ากับวัตถุ B วัตถุ B มีอุณหภูมิเท่ากับวัตถุ C วัตถุ A และวัตถุ C มีอุณหภูมิเท่ากัน เห็นไหม อันนี้มันคือทฤษฎีพื้นฐานง่ายๆเลย A เท่ากับ B B เท่ากับ C A จะเท่ากับ C เห็นไหมนี่คือทฤษฎีพื้นฐานที่ very basic เลย เป็นกฎข้อที่ศูนย์ของ Thermodynamics เช่นเดียวกัน บี แอล ไอ ก็คือเบสิกพื้นฐานง่ายๆเลย ถ้าเราสามารถผลิตไฟฟ้ากระแสตรง เข้าสู่แหล่งกักเก็บพลังงานก็คือชาร์จไฟเข้าแบต ได้ทันกับการใช้งาน ที่แบต ถูกดึงออกไปใช้เนี่ย เราจะสามารถสร้างพลังงานได้ไม่มีที่สิ้นสุด ถูกไหม อ่า งั้น ทุกอย่างที่เป็นทฤษฎีพื้นฐานเป็นอะไรที่เถียงไม่ได้ แต่จะสร้างมันได้ยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งอีกอีกอีกอันหนึ่งเลย จะสร้างมันได้ยังไง นะครับ ซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วว่าวิธีสร้างมันเนี่ย มันทำได้เยอะมาก ขอให้ยึด คอหลักก็คือ concept อันนี้เอาไว้ บี แอล ไอ concept เนี่ยนะครับ เอาไว้ นะครับ งั้นผมพยายามพูด ย้ำเพื่อให้ เราที่ ที่ติดตามผมนะครับ หรือที่ดูผมมาตลอดเนี่ย ได้เข้าใจถึง พื้นฐานของการสร้างพลังงานพิโมกข์ พื้นฐานของการสร้างพลังงานพิโมกข์หรือ Infinity Energy นะครับคำนี้ไม่ต้องไปเปิดดิกที่ไหนนะครับ ไม่มีนะ เพราะคนบัญญัติก็คือผม และมันเป็น being นะครับ เป็น เป็นศัพท์ที่ เป็นตัวแทนของ ของอันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เรียบร้อยไปเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง Infinity Energy ก็ต้องนึกถึง บี แอล ไอ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการสร้าง Infinity Energy หรือสร้างพลังงานพิโมกข์ นะครับ นะ งั้น บี แอล ไอ เองเนี่ยนะครับ ผมได้ยกตัวอย่างไปในคราวที่แล้ว ง่ายๆ ง่ายที่สุด เบสิกที่สุดเลย ก็คือโทรศัพท์มือถือถูกไหม ทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือทั้งนั้นอ่ะ และโทรศัพท์มือถือ ชาร์จไฟโดยแปลงไฟจากไฟ กระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มาเป็นไฟกระแสตรง ชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่ นะครับ แปลงเป็นไฟกระแสตรงชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่ นะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือ แหล่งพลังงาน ที่ชาร์จไฟ เป็นไฟกระแสตรงเข้าสู่แบตเตอรี่ถูกไหม อ่า นะ ก็คือวงกลมด้าน ซ้ายสุดกับวงกลมกลาง อ่า จอยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ วงกลมขวาสุดก็คือการใช้งาน นะ การใช้งาน ก็คือใช้ไฟออกจากแบตเตอรี่ไปอ่ะนะครับ การใช้งานก็คืออะไรครับ การที่มีคนโทรศัพท์เข้ามา หรือการที่คุณกำลัง นั่งเล่นเกม หรือการที่คุณกำลังใช้โทรศัพท์ในการดู YouTube หรือคุณจะใช้โทรศัพท์ในการ เล่น TikTok หรือคุณจะใช้โทรศัพท์ในการ ทำ activity อื่น เช่นอัดคลิปเหมือนผมเนี้ยนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ผมเองที่ที่ใช้อยู่เนี่ยเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมอยู่ในรถผมก็ต้องเสียบสายชาร์จ นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ไว้เพื่อที่แบตจะได้ไม่หมด เห็นไหม อ่า อันนี้คือพื้นฐานที่เราทุกคนเนี่ย ปฏิเสธมันไม่ได้เลย ใช่ไหม อ่า ถ้าสมมุติว่าสมมุตินะ ผมไม่เสียบชาร์จตอนนี้นะครับ นะรอจนกระทั่งแบตเตอรี่ หมด คืออัดอัดอยู่เนี่ยแล้วมันดับไปเลยอ่ะ นะครับแล้วผมมาเสียบใหม่เนี่ย ผมต้องรอเวลาอีกไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า นาทีในการที่ชาร์จไฟเข้ามาให้มันเปิดเครื่องได้ พอมันเปิดเครื่องได้เสร็จปุ๊บ นะ มันเริ่มอัดถามว่าเครื่องจะดับไหมครับ ขึ้นอยู่กับ output output ก็คือขาออกคือวงกลมขวาสุดถูกไหม output ก็คือการใช้ไฟของโปรแกรมนั้นๆที่เราทำงานอยู่เช่นการใช้ไฟแบตเตอรี่ของกล้อง นะครับของกล้อง มันใช้ไฟในปริมาณเท่าไหร่ และปริมาณนั้นน่ะ มันมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ ถ้ามันมากกว่า มากกว่าไฟที่ชาร์จเข้ามา เครื่องจะดับ ถูกไหม นั่นคือระบบสะดุดถูกไหมครับ นะอันนี้ผมอธิบายรายละเอียดให้เราเข้าใจพอเราเข้าใจเราจะได้รู้ว่าอ๋อเจ้า บี แอล ไอ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับนะโอเคนะ ตามทันนะครับว่า สมมุติว่าเราเสียบปลั๊กชาร์จตึ้งแต่เสียบเนี่ยตอนที่แบตเตอรี่มันหมดดับไปแล้วแล้วเราเสียบขึ้นมาบูตเครื่องขึ้นมาได้ตอนนั้นแบตเตอรี่อาจจะมีไฟประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ พอที่จะเปิดเครื่องขึ้นมาได้ถูกไหม อ่าพอมัน พอมันเป็นอย่างนั้นเรามา อัดคลิปต่อ เปิดกล้อง กดคลิปปุ้งเปิดกล้องกดคลิปอัดตึ้ง เราจะดูว่าอัตราการใช้ไฟของกล้อง ที่ดึงไฟจากแบตเตอรี่ มาใช้กับโปรแกรมกล้องเนี่ยเทียบอัตราการใช้ไฟจากกล้องมากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากัน ถ้ามันเท่ากัน แปะเอียถูกไหม เจ้า เจ้าหมายความว่าไงก็หมายความว่าอัดไปได้เรื่อยๆไม่ดับ อัดไปได้เรื่อยๆนั่นคืออะไรใช้ไฟจาก การชาร์จของสายชาร์จเนี่ย นะครับวิ่งไปที่กล้องแล้วก็ใช้งานเลย ไม่ได้มีการเรียกว่า แบตเตอรี่เป็นแค่ตัวผ่าน ตัวผ่านเท่านั้นเอง <coughs> ถูกไหม งั้นระบบจะสะดุดไหมไม่สะดุดถ้ามากกว่าถ้ามันกรณีที่มากกว่าบ้าง ถ้าไฟจากกล้อง มีอัตราการใช้ไฟ มากกว่าไฟที่ชาร์จเข้ามาจากสายชาร์จ มากกว่านะ ไฟในแบตที่มีอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดลง ลดลง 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 จนเป็นศูนย์ พอเป็นศูนย์ปุ๊บ เครื่องก็ดับ ก็ดับอีก อันนี้ก็เรียกว่าสะดุด สะดุดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเสียบชาร์จใหม่ อาจจะต้องทิ้งไว้อีกสัก ห้านาที สิบนาที เพื่อให้มันมีปริมาณของ ไฟไม่ใช่แค่พอเปิดเครื่อง แต่เปิดแล้วต้องอยู่ได้ <coughs> นะครับ ไม่ใช่แค่พอเปิดเครื่องนะ เมื่อกี้นี้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปิดเครื่องเลยถูกป่ะ คราวนี้บอก สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ อาจจะต้องไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเปิด แล้วค่อยเริ่มเล่นกล้อง แล้วค่อยเริ่มมัน เพราะอะไร ปริมาณของแบตเตอรี่ นะครับ กับปริมาณไฟที่ชาร์จเข้ามา แบตเตอรี่ที่ใช้ออกกับ ไฟที่ชาร์จเข้า มันไม่ balance กันอยู่ถูกไหม กล้องมันใช้มากกว่าไฟที่ชาร์จเข้าอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะมาค่อยๆกินไฟในแบตเตอรี่ที่เราชาร์จเอาไว้ไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าสมมุติว่าที่ เราเหลือไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วมาเปิด จาก สามเปอร์เซ็นต์ นะ ขึ้นมาอีกห้าเท่านะครับ เป็น สิบห้า แล้วมาเปิด มันสามารถอัดคลิปไปได้อีก สิบ นาที สิบ นาที แล้วแบตดับไปอีก เรารู้อยู่แล้วมันดับเพราะอะไร มันดับเพราะไอ้กล้องเนี่ย มันใช้พลังงานมากกว่าไฟที่ชาร์จเข้ามาอยู่ แต่เรารู้ละว่า <coughs> พอชาร์จไปที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอยู่ได้อีก สามสิบ นาที นะครับ ทำไงครับ เสียบชาร์จ ปล่อยมัน ให้มันชาร์จอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเปิด อัดคลิปใหม่ นะครับ อัดไปได้อีก หนึ่งชั่วโมงแบตจะหมดถูกป่ะ เพราะเมื่อกี้นี่ สิบห้า นาที แล้วแบตหมด อ่า แปลว่าอัตราการเหลื่อมล้ำของการใช้ไฟเนี่ย มันจะต้องเผื่อไว้ เป็นหนึ่งชั่วโมง อ่า เป็นหนึ่งชั่วโมง นะครับ ทีนี้ <coughs> พอหนึ่งชั่วโมงป้ง หมดอีก หมดอีก แต่ตอนนั้นเรา อัดคลิปเสร็จแล้ว อัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว พออัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เท่ากับเราไม่ใช้กล้องละ ปิด เสียบชาร์จใหม่ ชาร์จเข้าไปอีก อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม แต่เราไม่ได้ใช้กล้องแล้ว เราไปใช้อย่างอื่นใช้การโทรศัพท์ หรือใช้ เล่นเกม สมมติเล่นเกม ถ้าอัตราการใช้ไฟในการเล่นเกม เทียบกับอัตราการที่ไฟเข้ามาชาร์จ นะ มันใช้ไฟน้อยกว่าไฟที่ชาร์จ อะไรเกิดขึ้นครับ แบตเตอรี่คุณจะนอกจากไม่ลดแล้ว ยังจะค่อยๆเพิ่มอัตราขึ้นอย่างช้าๆ ช้าๆนะ เพราะมันต้องมาลบกันก่อนถูกป่ะ แล้วก็เอาส่วนส่วนที่เพิ่มเข้ามา ค่อยๆใส่เข้าไปในแบต มันก็จะเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่ายิ่งใช้ ใช้แบตไปด้วย ชาร์จไปด้วย แต่ไฟก็ยังค่อยๆขึ้น ช้าๆ ช้าๆ เพราะว่ามันทั้งชาร์จและใช้ไปพร้อมกัน นะครับ ชาร์จและใช้ไปพร้อมกัน แต่อัตราการชาร์จมันมากกว่าใช้อยู่ อ่า นี่คือกรณีที่ชาร์จมากกว่าใช้ เมื่อกี้ตอนที่เราใช้กล้อง ปรากฏว่ากล้องกินไฟมากกว่าที่ชาร์จ เพราะฉะนั้นแบตเลยหมด อ่า อันนี้กลับกันเอาไปเล่นเกม ไอ้ไฟที่เล่นเกมเนี่ย นะครับ มันน้อยกว่าไฟที่ชาร์จเข้ามา พอเทียบกันแล้วกลายเป็นว่าการชาร์จก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับอัตราการใช้ไฟของเกม ลบด้วย อ่า ลบออกจากอัตราการชาร์จ นะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มตามนั้นทีละนิด ทีละนิด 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 งั้นยิ่งเล่นเกมก็ค่อยๆเพิ่ม เพิ่ม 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 แต่ถ้าไม่ ไม่เล่นเกมเลย หมายความว่าปิดเครื่องไว้นิ่งๆ อัตราการชาร์จก็มาเต็มที่ นะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เล่นเกมไปด้วย แล้วชาร์จ อาจจะใช้เวลา สองชั่วโมงเต็ม แต่ถ้าคุณเล่นเกมไปด้วย นะครับ เกมกับไอ้นี่ลบกันแล้วเนี่ย มันทำให้อัตราการชาร์จจาก สองชั่วโมง กลายเป็น สี่ชั่วโมง คือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่า หรืออาจจะเป็น ห้าชั่วโมง หรือ หกชั่วโมง ก็แล้วแต่ว่า ความแตกต่างของมันเป็นเท่าไหร่ ถูกไหมครับ นี่คือหลักการของ บี แอล ไอ ง่ายๆเลย แต่ถ้ามันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากัน หมายความว่าอัตราการเล่นเกมของคุณกับอัตราไฟที่วิ่งเข้ามาชาร์จ มันดันเท่ากันพอดี นั่นหมายความว่า คุณชาร์จไว้ที่เท่าไหร่ สามสิบ ถูกไหมอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดกาล จนกว่าคุณจะปิดเกม พอคุณปิดเกมเมื่อไหร่ มันถึงจะเพิ่มขึ้น นี่คือหลักธรรมชาติเลยถูกไหม อ่า มากกว่า น้อยกว่า เท่ากัน ถ้ามันมากกว่าเมื่อไหร่ระบบสะดุดเมื่อนั้นถูกไหม เพราะแบตมันจะหมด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 แล้วก็ตัด เพราะใช้มากกว่าชาร์จ ถ้ามันเท่ากันเมื่อไหร่มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย นะครับไฟชาร์จเข้ามาวิ่งออกไฟชาร์จเข้ามาวิ่งออกไฟชาร์จเข้ามาวิ่งออกชาร์จเข้ามาก็เหมือนไม่ได้ชาร์จอ่ะก็เหมือนกับว่ามันมาจากแหล่งตรงนั้นแล้วไม่มีจุดพัก ไม่มีการไหลลงตรงกลาง ไม่มีการไหลลงที่วงกลาง นะครับ อ่ะต่อไป ถ้า ชาร์จมากกว่าชาร์จน้อยอ่าชาร์จมากกว่าใช้ ถ้าชาร์จมากกว่าใช้อะไรเกิดขึ้น ชาร์จเข้ามาที่แบตเตอรี่ นะครับแล้วก็ดึงออกไปนะครับ นะ สมมติชาร์จมาสิบดึงออกไป แปด เหลือเท่าไหร่สองอยู่ที่ไหนที่แบต ถูกไหม สิบเข้ามาออกไปแปดสิบเข้ามาออกไปแปดเหลือสอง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 ก็ค่อยๆเติมสอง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 ไปเรื่อยๆจนแบตเต็ม เพราะฉะนั้น ระบบจะมีสะดุดไหมคำตอบคือไม่มี ไม่มีเลย ไปได้เรื่อยๆไปได้นิรันดรเลย โอเคนะ นี่คือชาร์จมากกว่าใช้ นั่นนี่คือเหตุผลที่ทำไม นะครับระบบที่เป็น Infinity Generator หรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานพิโมกข์เนี่ย ถึงสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องเพราะผู้ออกแบบจะต้องออกแบบให้มันชาร์จทันใช้หรือชาร์จมากกว่าใช้ เสมอ แต่โอกาสที่จะใช้มากกว่าชาร์จมีไหมครับในทางปฏิบัติมี เพราะโดยปกติเราต้องการสร้างกำไรจากการ difference ของอัตราการชาร์จและใช้นี่แหละ นะครับก็จะมีสัดส่วนของมันซึ่งผู้ออกแบบจะเป็นคนออกแบบ ว่าควรชาร์จเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องที่มี ปากทางออกเนี่ยสมมุติปากทางออกนะที่ใช้เนี่ยเป็น เป็นอินเวอร์เตอร์ ขนาดสัก สิบกิโลวัตต์ ถามว่าแบตเตอรี่คุณควรจะมีกี่กิโลวัตต์ครับ สิบไหม สิบป่ะ ไม่ใช่ ถ้าสิบระบบจะสะดุด และคุณจะชาร์จไม่ทันใช้ ถูกป่ะเพราะงั้นแบตเตอรี่จะต้องใหญ่กว่าอินเวอร์เตอร์ ใหญ่กว่าเท่าไหร่ขึ้นกับผู้ออกแบบถูกไหม ผู้ออกแบบเป็นคนกำหนด ผู้ออกแบบเป็นคนกำหนด ถ้าใหญ่มากเครื่องคุณก็แพงมาก นะครับ อันนี้คือแค่ส่วนวงกลางกับวงขวาสุดนะ ยังไม่พูดถึงวงซ้ายนะ วงซ้ายยังมีส่วนย่อยๆๆๆออกไปอีกนะ เอาเอากลางกับขวาก่อน ขวาคือทางออก ปากทางออก ปากทางออก จะต้องเลือกอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่ที่มีขนาดต่างกัน นะครับ ห้ามแบตเตอรี่เล็กกว่าอินเวอร์เตอร์เด็ดขาด เท่ากันได้ แต่ก็สุ่มเสี่ยงกับการแบตหมด นะครับ ใหญ่กว่าดี ดี ใหญ่กว่าเท่าไหร่ ไม่บอกไปออกแบบกันเอาเอง นะครับ นะ เพราะถ้าใหญ่มากไประบบคุณจะแพง ถ้าเล็ก จนเท่ากัน อันนั้นก็สะดุด มีโอกาสสะดุดสูง แต่ถ้าสมมติใหญ่มากขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่าอย่างเงี้ย ยิ่งใหญ่ยิ่งดี แต่ระบบคุณมันมันก็จะแพงขึ้นแพงขึ้น อ่ะ อืม และมันจะไปเกี่ยวสัมพันธ์กับวงซ้ายสุดก็คือวงที่เป็นการชาร์จถูกไหม <coughs> ถูกป่ะ อ่า นะครับ เอาละ นี่ก็คือสาม วงกลมของ บี แอล ไอ นะครับ วงของการชาร์จเนี่ย เรายังคุยกันได้อีกยาว ถึงวิธีการหาไฟฟรี นะครับ หาไฟที่ ไฟฟรีนี่มีไหม คำตอบคือมีนะ มีนะครับ ถ้าใครบอกว่าไฟฟรีไม่มีนี่ โอ้โห ไม่ใช่เลย มี มีมานานมากแล้วด้วย แล้วทุกคนรู้จักด้วยไอ้ไฟฟรีเนี่ย จริงป่ะ อย่าบอกว่าไม่รู้นะ ถ้าคุณบอกว่าไม่รู้นี่ โอ้โห ไม่รู้จะยังไงแล้ว พูดยังไงละ ไฟฟรีมีไหม มี แต่ไม่ฟรีตลอด จริงป่ะ มี แต่มันไม่ฟรีตลอด มันขึ้นกับอะไร มันขึ้นกับต้นกำเนิดของ ไฟนั้น ต้นกำเนิดของไฟนั้นมาจากไหน เอา เอาดิ ลม แดด น้ำ ไคเนติก การเคลื่อนที่ นะครับ หรือจะเป็น เอ่อ อย่างอื่น อิเล็กโตรม แม่เหล็ก อ่า แมกเนติก ก็ได้ เห็นป่ะ ไม่ได้มีอย่างเดียว เพียบเลย พวกนี้ฟรีหมดนะครับ โซล่าคุณก็ซื้อครั้งเดียวถูกป่ะ แล้วมันก็ผลิตไฟออกมา แต่มันมี limit ของมัน นี่คือจุดอ่อนของ พลังงานทดแทน พลังงานทดแทนทั้งหลายทุกอันมีข้อด้อยของมันหมด โซล่ามีข้อด้อยตรงไหน ถ้าไม่มีแดด ประสิทธิภาพของแผ่นจะลดลง ลดลง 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 จนมันผลิตไม่ได้ เพราะฉะนั้นเสถียรภาพของการผลิตขึ้นกับแดด ลมก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีลมกังหันลมไม่หมุน ผลิตไฟฟ้าได้ไหม ไม่ได้ เห็นป่ะ พวกนี้เป็น limit ของมันทั้งหมด เป็น limit มันหมดเลย เป็นข้อจำกัดของมันหมดเลย น้ำล่ะ ถ้าไม่อยู่ริมน้ำไม่มีน้ำไหล ผ่านกังหันให้กังหันหมุน พังไหมหยุดไหมหยุด สะดุดไหมสะดุด เห็นไหม และเนี่ยทั้งหมดเนี่ย คือ ต้นกำเนิดของไฟฟ้ากระแสตรงที่จะมาชาร์จแบต เห็นหรือยัง พอเห็นภาพหรือยังว่า Free Energy หรือว่าพลังงานที่เป็นพลังงานต่อเนื่องทั้งหลายเนี่ย นะครับ นะ มันสร้างได้ไหม ถ้าใครบอกว่า Free Energy ไม่มีจริงในโลก เถียงกันใจขาดเลย ถ้าคุณดำเนินการตาม บี แอล ไอ ทุกอย่าง คุณจะสร้างพลังงานได้เปล่า หรือที่ผมเรียกว่าพลังงานพิโมกข์ หรือ Infinity Energy ได้ ไม่ต้องไปเปิดดิกที่ไหนทั้งนั้นนะครับ ไม่มีในพจนานุกรมนะคำว่า Infinity เนี่ย มันเป็นคำที่ผมบัญญัติขึ้น นะครับ นะ แต่คำว่าพิโมกข์ ไปเปิดดูได้ความหมายแปลว่าอะไร แล้วคุณจะหัวเราะ นะครับ โอเค โอเคนะครับ ขอพานสระอิโอมกขอกรันเนี่ย นะครับ แต่ก็หลายคนก็บอกว่ามันมันเพราะดีนะอาจารย์อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคำที่ ไม่ ไม่ค่อยได้ยิน ใช่ ไม่ค่อยได้ยินเนี่ยผมเลยขุดมันขึ้นมา นะครับ โอเค นะ มาเป็นความหมายของคำว่า infinity ดังนั้น infinity แปลว่าอะไร ไม่มีในดิก แต่มันแปลว่าพิโมกข์นั่นเอง นะครับ โอเคนะ อ่า งั้นวงกลมสามวงเริ่มเข้าใจแล้วนะ คราวหน้าผมจะมาลงใน detail เรื่องของวงที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะทบทวนไอ้วงที่สองกับวงที่สามที่ผมพูดไปแล้วในวันนี้ให้คุณเข้าใจมากขึ้น โอเคครับ สำหรับ episode นี้ต้องไปแล้ว เจอกัน episode หน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม แชร์ให้คนได้รู้ ใครที่อยากรู้เรื่องของพลังงานใหม่ๆ เรื่องของพลังงานพิโมกข์ เรื่องของ Infinity Energy หาดูได้จากช่องนี้ช่องเดียว เท่านั้นนะครับ